น้องสองเปิดใจครั้งแรกต้องเข้ารับการผ่าตัดฮุนได พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงรวมภาพหกจำ เพื่อนรวมทีมฮุนได สวัสดีครับทุกคน ผมต้นนะครับนักติดตามข่าวกีฬา ผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ พูดก็ไม่ได้เป็นภาษามือเลยครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ภาษามือแล้ว ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมพูดไม่ชัดนะครับ เวลาสื่อกันเรา ผมไม่ได้ยิน ผมใช้ดูหาปากเพื่อนทุกคนนะครับนักติดตามข่าวกีฬา ผมพูดไม่ชัดนะครับแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีภาพกีฬา และมีข้อความอ่านด้วยนะครับขอบคุณที่รับผู้ชมฟังชอบอ่านข่าวกีฬาแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ น้องสองกลางผ่าตัดวันที่19กุมภาพันธ์นี้น้องสองเปิดใจครั้งแรกต้องเข้ารับการผ่าตัดฮุนได พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงรวมภาพหกจำ เพื่อนรวมทีมฮุนไดส่งกำลังใจวิภาวีรับผู้ชมครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างครับผมพูดไม่ชัดค่อยๆฟังนะครับหรือมีภาพกีฬาอ่านข้อความด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ อัปเดตการรักษาน้องสองวิภาวีนะครับล่าสุดหมอเอ็ก หมอประวิตรเพชรศรีสมบูรณ์แพทย์ประจำทีมชาติไทยได้ออกมาทวง จิตว่าคุณหมอไม่ได้อัปเดตอากาศน้องสองแต่เป็นตัวแทน ทีมแพทย์อย่างเป็นทางการของสโมสรฮุนได อิมเทคครับบริษัทฮุนไดออปชั่นชัน ออกมาแถมข่าวว่าน้องสองต้องรักษาอย่างไงใช้เวลานานเท่าไหร่คุณหมอที่แชร์มาจากข่าวเพจกีฬาวอลเลย์บอลนะครับชัดอย่างเป็น ทางการมาอีกข้อหนึ่งวิภาวีได้รับบาดเจ็บที่คอยห้าง รุนแรงนะครับต้องใช้เวลาในการพักฟื้นและทำ กายภาพทำรับ ประมาณ6-9 เดือนนะครับ นอกจากนี้หมอเอกยังเล่าอีกว่าอาการบาดเจ็บของวิภาวีครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะเธอกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีแต่เชื่อว่าด้วยกำลังใจที่ดีของวิภาวีและการดูแลรักษาอย่างดีนะครับการทีมเพจ จะทำให้ เธอกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง สำหรับการวันการผ่าตัดของวิภาวีนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ที่โรงพยาบาลในประเทศเกาหลีใต้นะครับขอบคุณคุณหมอประวิตร คำศรีราชนะครับ ล่าสุด ทางน้องสองได้เปิดใจครั้งแรกนะครับหลังได้บาดเจ็บว่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณโค้ชออสคุณหมอทีมแพทย์และ ทุกคนที่ดูแลทีมชาติไทยนะครับที่ คอยได้ทำปรึกษาและประสานงานให้คนได้รับการผ่าตัดที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจและ ความช่วยใหญ่ มาให้ ช่วงนี้ต้องไปโรงพยาบาลพบคุณหมอ และเข้าการรับผ่าตัดที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ถ้าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและสโมสรฮุนไดนะครับ ที่ได้ดูแลคงเป็นอย่างดีที่รักษาตัวเองและฟื้นฟูให้กลับมาให้ได้เร็วที่สุดฝากทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับขอบคุณ CN7 ND ครับ รวมภาพเป็นความทรงจำเพื่อนร่วมทีมฮุนได และทีมชาติไทย ลาดรอยยิ้มให้กับแฟนๆที่ได้เห็นน้องสองวิภาวี มิตรภาพที่ดีต่อใจเพราะความรักอยู่รอบๆตัวเราดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ทุกคน จะมีความรู้สึกทะเลก็มีหัวใจ ส่งกำลังใจน้องสองหากจะไม่ได้เห็นทีมฮุนไดและทีมชาติไทย เดี๋ยวมีภาพฟังเพลงมาเลยสบายๆนะครับ โอเค หมดแล้วครับ รับผู้ชมฟังชอบอ่านที่ตามข่าวกีฬาแบบนี้นะครับฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผมผู้พิการไม่ได้ยินนะครับขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ